ก็เรื่องการใช้โปรแกรมประมาณการเวอร์ชันใหม่ ซึ่ง estimation ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมประมาณการที่เราจะต้องให้ทางกองคอมเขาลงให้ เนื่องจากว่าคอมณปัจจุบันเนี่ยก็คือเวลาเราจะลงโปรแกรมอะไรพวกนี้ก็จะคือจะติดแอดมิน
อือฮึ อืมโอเค
อันนี้ก็คือโทรให้ทางเจ้าหน้าที่ลงได้
โทรเก้าเก้าหกศูนย์มาลงให้เลย
ลงเสร็จปุ๊บ พอเราได้โปรแกรมมาปุ๊บ
หน้าตาก็เข้าเลย
แล้วก็ลองเปิดขึ้นมากัน
โอเค
มันก็จะโหลดมาขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย หากไม่ใช่ที่ที่เป็นการไฟฟ้าเราเนี่ย เราสามารถเชื่อมต่อกับ วี พี เอ็น ได้โดยที่มันจะมีไอคอนที่ซ่อนอยู่
อ๋อต้องเป็นไฟฟ้าเราต้องใช้เน็ตไฟฟ้าถึงจะเข้าได้
ใช่
โอเคเข้าใจละ
ทีนี้มันจะมีไอตัวที่ลูกกลมๆ คอมบางคนอาจจะไม่มีก็ได้ พอคลิกขึ้นมามันคือ Global Protect ซึ่ง Global Protect เนี่ย
อือฮึ
จะเป็นตัวที่สามารถทำให้เราสามารถใช้โปรแกรมประมาณการนอกไฟฟ้าได้ ทำที่บ้านก็ได้ที่ไหนก็ได้
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเราอินเข้าเลยครับ
แล้วทีนี้ not connect เราก็แค่กด connect
โอเค
รอจนมันเชื่อมต่อ
รอมันเชื่อมต่อ
ทีนี้พอ connect ปุ๊บ เราก็สามารถทำต่อได้แล้ว ในส่วนของโปรแกรมประมาณการเนี่ย เปิดขึ้นมาปุ๊บ ชื่อผู้ใช้ ล็อกอินโดยใช้รหัสพนักงานกับ password ที่เราใช้เข้าคอมโดยปกติได้เลย
โอเค
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์สี่ เข้าปุ๊บก็รอ เสร็จปุ๊บ
อ่ะมาแล้ว
มันจะขึ้นระบบประมาณการงานก่อสร้าง
มองมันขึ้นโฟลเดอร์มาให้เลย
ขึ้นโฟลเดอร์อันนี้เราก็กดบวกมา
ครับ
และเสร็จปุ๊บเราก็กดบวกขึ้นว่าระบบประมาณการก่อสร้างระบบจำหน่าย
อืม โอเค
กดปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกว่าทำระบบ สาม ยี่สิบสอง สามสาม ร้อยสิบห้า ระบบเคเบิลใยแก้วเดี๋ยวนี้มีแล้ว แล้วก็จะมีโหมดคำนวณประมาณการวัสดุและค่าใช้จ่าย
อืม
ซึ่งเดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะมาทำให้ดูกันหลังจากที่กรอกรายละเอียดไป
อ่า โอเค เริ่มเลย
ทีนี้สมมุติยกตัวอย่างแล้วกันว่า
ครับ
เวลาเราจะกรอกข้อมูล เราก็จะต้องมีตัวที่เราจะต้องใช้
โอเค
ซึ่งเราได้ซึ่งผมได้คัดมาแล้ว ก็คือจะเป็นตัว
อืม
ก็คือผมเปิดไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้
มัน ประมาณนี้
นี่ก็คือ
อันนี้จะเป็นของประมาณการเวอร์ชั่นเก่า ซึ่งเวลาเราใช้กรอกเนี่ย มันจะเป็นพวกรหัส key code ของในโปรแกรมประมาณการเขา
อืม
ซึ่งบางรายการอาจจะมีเปลี่ยนบ้าง
อือฮึ
ก็ต้องลองเล่นดู โดยที่ถ้าเราจะเอามากรอกหน้าต้องเป็น Data ที่ชื่อว่า Detail Report ด้วย
โอเค
อันนี้จะกรอก key code ได้
งั้นเราลองมาทำใบงานนี้ดู
ทำเป็นงาน ก็ถ้าเราจะทำของระบบจำหน่าย สามสิบสาม ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา
ดับเบิลคลิกขึ้นมา
ทีนี้งานที่เราสร้างเนี่ย เลขผังถ้าไม่เคยมีก็คือเราจะกดสร้างไว้
โอเค
ถ้ากดบวก มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้ แล้วเราก็กรอก
อ่า
แต่ทีนี้จะขอข้ามไปณช็อตที่ทำไว้แล้ว เพราะว่าคือผมก็ทำไว้แล้วเหมือนกัน ซึ่งมันจะมีเลขผังตัวนี้ของมัน แล้วก็ พอกดสมมุติถ้ากดบวกเนี่ย มันก็จะมีให้กรอกการไฟฟ้าเขต เราสามารถเลือกเป็นส่วนกลาง
อืม
เขตธุรกิจ สำนักงานใหญ่ได้
อืม
คลังพัสดุเลือกเป็นของคลังพัสดุส่วนกลางก็ได้
รหัสย่อ
รหัสย่อการไฟฟ้าจะเลือกอันไหนก็ได้
ทำไมถึงเลือก พี เอสอง
ทำไมถึงเลือก พี เอ สอง เพราะว่าคือคิดว่ามันน่าจะตรงกับส่วนกลางมากที่สุด เป็นการคาดเดาเฉยๆ อันนี้คือไม่ได้แบบมีหลักการเหตุผลตายตัว
อืม
ซึ่งถ้าอยากรู้จริงๆก็อาจจะต้องลองถามทางกองที่เกี่ยวข้อง
แต่พี่นิกใช้ พี เอ สองหมดใช่ไหม
บางทีก็ พี เอ หนึ่ง ซึ่งเลือกตัวเนี้ยมันจะส่งผลต่อเลือกเรื่องของหมายเลขผังด้วย
อืม
ซึ่งพอเลือก พี เอ สอง มันก็จะขึ้นเป็น เอ็ม บี เลขที่ ศูนย์หนึ่ง และเสร็จปุ๊บ เราจะใส่ผังกี่อันก็ได้ เราก็ใส่รันเลขไป
อืม
แล้วก็ใส่ชื่องาน อย่างสมมติ Unit Cost สามสิบสาม เค วี อย่างพี่จะใส่อะไรบ้าง ก็ใส่งานที่แบบสร้างใหม่ก็คือ New Line กับงานหม้อแปลง
อืม
อันนี้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ในส่วนของงบโครงการ ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ก็ใช้งบโครงการ
ใช่
ติ๊ก drop down ลงมา
ใช่
นั่นก็คือโครงการคปจสองแผนสี่ตอนนั้น
ใช่
อ๋อ แล้วก็กด
พอกรอกเสร็จปุ๊บ เราจะใส่แดดหมดเลยก็ได้
อืม
แล้วส่วนชื่อผู้สำรวจออกแบบประมาณการเนี่ย ก็ปกติชื่อจะมีหลายคน ก็คือแบบใครที่เคยลงทะเบียนไว้แล้ว เราก็สามารถเป็นชื่อเลือกชื่อเราเองก็ได้
อืม
เลือกทั้งสามชื่อ
ครับ
เสร็จปุ๊บ จากเดิมที่มันยังไม่มี เราก็จะกดบวกมันก็จะขึ้นมาให้
กดก็จะขึ้นมาให้
ใช่ ทีนี้อันเนี้ยเคยกรอกไว้แล้ว แต่เดี๋ยวขอออกแป๊บนึง
อืม
ไม่แน่ใจว่างานไอเลขผังอันนี้เคยมีหรือเปล่า
ผังนี่ก็คือหนึ่งใบงานใช่ไหม
ใช่ ศูนย์สอง
เลขผังนี่พี่คิดเองหรือว่าพี่เอามาจากใน พี ดี เอฟ เมื่อกี้
ใน ใน P ไม่ใช่ใน พี ดี เอฟ อันนี้คือเรารันขึ้นเอง แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะไม่ได้บันทึกไว้
อืม
ต้องมากรอกใหม่หมดเลย งั้นก็ทำมาให้ดู ทำเป็นของงานเชนให้ดูแล้วกัน ระบบสามสาม
อืม
ไหนๆก็ทำแล้ว
อืม
ก็การไฟฟ้าเขต เลือกของส่วนกลางเป็น Z เขตธุรกิจ
อ่า
ใส่ Z ไปได้เลย คลังพัสดุ ใส่ Z รหัสย่อการไฟฟ้า ขอเลือกเป็น พี เอ สอง ตามงานใหม่แล้วกัน แล้วเสร็จปุ๊บเราก็รันเลขไป
เอ็ม บี มันมาเอง
มันมาเอง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่ก็ใส่ไป
ใส่เอง
ถ้าใส่ซ้ำกับตัวใหม่ได้ไหมถ้าเป็นตัวข้างหน้าซ้ำใส่ซ้ำได้ไหม
ใส่ซ้ำไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าผังมันอาจจะสับสน
อืมคิดเองได้เลข
ใช่
อันนี้ชื่องานก็ตั้งเองเพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมเพราะใบงานเก่ามันมีชื่ออยู่แล้ว
ใช่ New Change สามสาม ใช่ Change สามสามเค
โอเค
วี ก็ใส่เข้าไป
อืม
งบ ใช้เป็นงบโครงการ
โครงการ
โครงการ ไม่รู้เลือกอะไรก็เลือกคอพจไว้ก่อน ให้มันเป็นแพะรับบาปไป อืม
แผนสี่แผนสี่
เลือกแผนสี่หรือแผนสามก็ได้ เพราะว่าระบบจำหน่าย
อ่า
ยี่สิบสอง สามสาม มันก็อยู่ในกลุ่มนี้แน่นอน
อ่า ครับ
บ้านเลขที่
แดดไปก็ได้
แดดไปเพราะว่าเราไม่ได้ทำที่บ้านไหนเลย
ที่บ้าน อืมใส่ชื่อ
ใส่แดดไปให้หมด ประมาณการที่กทมใส่ไปกทมไปก็ได้
อือฮึ
เบอร์โทร ใส่แดดไปได้
อืม
ไม่อยากให้ใครรู้ทั้งนั้นนะ
ชื่อก็พี่นิก
อืม ก็เลือกมา ใส่รหัสพนักงาน หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะ เลขสี่เก้าเก้าเจ็ด
อืม อ่าพิมพ์เอาก็ได้ง่ายดี
พอขึ้นปุ๊บมันก็จะมา
อ่าพูดซอง
อืม เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มสร้างงานกันเลย
อืม
สร้างงานกดที่เพิ่มข้อมูล
ครับ
บวกปุ๊บ เราก็ตั้งชื่องาน แล้วเราไปดูว่างานเนี้ยมันชื่ออะไร
งานของเรามันชื่ออะไร
อันนี้ชื่อเขาใช้ภาษาไทย งานตัวเนี้ย มันก็คือเป็นงาน Change to สายเปลือยหนึ่งวงจร สายเปลือยในนี้โดยมาตรฐานเขาจะใช้สาย หนึ่งแปดห้า ขนาด หนึ่งแปดห้า เลย
อือฮึ
และชื่องานของเดิมเขาจะมีคำว่าใต้ลาย หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี หรือจะดูจากชื่อไฟล์ก็ได้ อย่างเงี้ยชื่อเต็มมันคือ
อืม
สาม เค วี
สามสามเค
Change to หนึ่งคูณ
วี
หนึ่งแปดห้า เอ
อืม
under
under ใต้ลาย อ่า
transmission line
โอเค
ใช่ ก็เอากรอกเข้าไป สามสาม เค วี Change to หนึ่งคูณ หนึ่งแปดห้า เอ under ที แอล การลงทุนใส่ไปงบกฟผ ค่าแรงปกติจะใช้อยู่ที่กลางๆก็คือกรณีสอง
ครับ
งานเปลี่ยนสาย โดยปกติในพื้นที่เราเนี่ย ถ้าเปลี่ยนสายมักจะเป็นบริเวณที่อาจจะไม่ค่อยมีต้นไม้หรอก
อืม
เราก็ assume ว่าไม่มีก็ได้ก็คือใส่เลขศูนย์
ไม่ตัดอืม
ไม่ตัด ระยะทางนำอุปกรณ์กลับมาใช้งานในที่เนี้ย หมายถึงว่าเรามีการรื้อถอนแล้วเราเอามาใช้ในจุดบริเวณเดิมหรือเปล่า
อืม
ถ้าใช่ ซึ่งจริงๆปกติมันรื้อถอนแล้วมันใช้คืนอยู่แล้วแหละบางส่วนนะ ที่ว่าแบบเอานำกลับมาใช้ได้
ครับ
เราก็ใส่ไปที่ ใส่ไปที่อยู่บริเวณเดียวกัน
อือฮึ
การขนส่ง ขนส่งแบบปกติ พัสดุพวกนี้มันไม่ได้พิเศษอะไรก็ขนปกติไป
อืม
ระยะทางขยายเขตก็ใส่ไปหนึ่งวงจรกิโล ระยะสแปน ปกติจะเน้นน้อยกว่า ห้าสิบ เมตร เพราะว่าระยะเสาส่วนใหญ่ก็คือสแปนมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตร โดยหลัก
ระยะทางขยายเขตต้องหนึ่งกิโลเพราะว่ามันเป็น per unit ด้วย ปะ
per unit
โอเค
เป็นต่อ หนึ่ง กิโลด้วย
อือฮึโอเค
ระดับมลภาวะก็เลือกระดับต่ำ
เล็กน้อยไป
เล็กน้อย ชนิดลูกถ้วย
ชนิดลูกถ้วย
ในไฟล์ปกติตรงเนี้ยจะมีบอกหมดให้เราเลือกอะไร
อืม
จะปานกลางหรือจะอะไรก็ได้
ก็เป็นเลือกลูกถ้วยพินโพสห้าสิบหกทับห้าเจ็ด
แต่ในส่วนของเขาเนี่ยคือที่บางทีเขาเลือกกรณีสาม เพราะว่าบางทีเขตบางเขตเขาก็จะประเมินแบบมาสูงสุด แบบประเมินราคาสูงๆมาให้เรา
อือฮึ โอเค
ที่เขาเป็นตัวอย่าง แต่เราเลือกกรณีกลางๆได้
โอเค
แต่ว่าชนิดลูกถ้วยที่เขาใช้เนี่ย
ใช้พินโพส
เราก็เลือก pin post ห้าหกห้าเจ็ด
อ่าพินโพสห้า
ซึ่งใน dropdown ก็มี
มีห้าหกเจ็ดอ่า
type ห้าหกห้าเจ็ดขีดสาม ต่อมาทีนี้จะเป็น list อุปกรณ์นะ
อือฮึ
เราก็มาดูที่ใน list ว่า key code เป็นอะไรบ้าง
ก็คือรหัส
รหัสของพัสดุ
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมากรอกกัน
อ่า
แล้วจะรู้ว่าระบบใหม่กับระบบเก่าเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรบ้าง
อือฮึ
เอาชิ้นแรกก่อน โพคอนกรีตสิบสองเมตร
ปูคอนกรีต
รหัส แปด เราก็ใส่ไป และก่อนที่เราจะใส่เราต้องเลือกเป็น key code ก่อน
อือฮึ
ก็คือเลขหนึ่ง เสร็จปุ๊บ ลองใส่ไป แปด ปุ๊บ ชื่อตรง
คอนกรีตตรงโอเค
enter ทีนี้ต้องดูด้วยว่าเป็นช่องไหน ก่อสร้างหรือถอนนำกลับมาใช้
หรือถอน
ถ้าอยู่ที่รื้อถอนที่ สิบ ก็ข้ามที่ก่อสร้างไป รื้อถอน
พิมพ์สิบอืม
ก็ใส่ไปสิบ แล้วก็นำกลับมาใช้ปุ๊บ มันจะเด้งเข้ามาอยู่ใน list
อืมโอเค
และเราก็กรอกไปเรื่อยๆ
จบอันนี้เสร็จแล้วก็ไงต่อเมื่อกี้
ถ้าสมมติกรอกจบ
ก็จบอันนี้แล้ว
เดี๋ยวใส่อีกสักอันแล้วกัน
โอเค
เลขเก้า เลขแปด ปุ๊บ
อ่าพอใส่ก็กด
ทีนี้
enter ออกมา มันก็เด้งออกมา
ทีนี้
สมมติสมมติครบแล้ว สมมติครบแล้ว
สมมติครบ
อืม
มันจะมีปุ่มว่าให้เพิ่มหรือบันทึก ทีนี้ปรากฏว่ามันซ่อน เพราะโน้ตบุ๊กจอมันเล็ก
อือฮึ
มันจะมีเพิ่มกับยกเลิก เราก็กดเพิ่ม
มันก็จะเด้งมาตรงข้างล่างนี้
ใช่ เสร็จปุ๊บ
อืม
ทีนี้พอสมมุติใส่ไปทุก list ครบแล้ว
อ่า ใส่ตรงนี้ครบแล้วสมมติ
ให้กดที่บันทึก
บันทึก อือฮึ
เพราะไม่งั้นมันจะหาย
มันจะไม่คำ
มันจะไม่บันทึก
อืม
แล้วจะต้องมากรอกใหม่น้ำตาไหลพรากเลย อืม
เอ่อ
ก็จะได้ list อันนี้มา
ครับ
ทีนี้อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ
ทีนี้
ถ้าเราจะให้มันออกเป็น พี ดี เอฟ
อือฮึ
อันนี้แหละที่เป็นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมา ที่ผมก็เพิ่งมารู้ขั้นตอนนี้จากที่กองคอมเขาสอนให้เหมือนกัน
อือฮึ
ก็คือต้องไปที่คำนวณประมาณการวัสดุและค่าใช้จ่าย
อืม
ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เลขผังถ้าจำได้ก็ดี
ครับ อือฮึ
กดเข้าไป แล้วทีนี้หมายเลขผังเนี่ย ถ้าเราจะใส่ให้มันคำนวณ
ก็ใส่ผังที่เราใช้เมื่อกี้ไปเลย
ก็ใส่ที่ตรงเพิ่มข้อมูล
อ่า โอเค
คลิกปุ๊บ ใส่เลขผังไป เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง กดค้นหา มันก็จะขึ้นมา
อ่า ที่เราทำเมื่อกี้
เสร็จปุ๊บก็กด
บันทึก
บันทึก อาจจะรอนานนิดนึง แต่ทีนี้มันน้อยมันก็เลยไม่นาน
เด้งขึ้นมาเลย
เด้งขึ้นมา
อืม
แล้วทีนี้ หลังจากนั้น พอมันคำนวณเสร็จ ให้เราไปที่รายงานกดบวกเนี่ยนะ
รายงาน อ่ะ
ใช่ แล้วก็ไปที่สรุปค่าใช้ประมาณการค่าใช้จ่ายหน้างาน
ครับ
ปุ๊บ และเราลองใส่เลขผังไป จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าไม่ใส่มันจะออกมาเป็นบื้อเลยที่เราเคยทำไว้
อือฮึ
ใส่ปุ๊บ กดค้นหา
อ่า
มันก็จะขึ้นมา
อ่า แล้วก็กด
แล้วเลือกติ๊ก
ติ๊กถูก
เสร็จปุ๊บ ถ้าจะแปลง พี ดี เอฟ มันกดพิมพ์ได้
กดพิมพ์ มันก็จะออกมาเป็นหน้าใบงานเหมือนเมื่อกี้
นี่
อ่า แต่ก็มีงานที่เรา แต่ว่าราคาที่อัปเดตแล้วว่างั้น
ใช่ เป็นราคาที่อัปเดตแล้ว ซึ่งตัวโปรแกรมเนี้ยเป็นระบบออนไลน์
อืม อืม
พอพัสดุอัปเดตปุ๊บ ระบบทุกอย่างมันจะอัปเดตตามหมด
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับพี่นิก
ทีนี้เวลาเรากดก็กดปริ้นไป
อือฮึ
แล้วก็เราอาจจะมี print to พี ดี เอฟ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกเขาด้วยว่าราคารวมดูตรงไหน
ราคารวมอันนี้หน้าแรกจะยังไม่มี
อ่า
เราก็มาเลือกไดที่เก็บแล้วกัน
อืมก็เก็บตรงไหนก็ได้พี่นิกเก็บตรงไหนก็ได้
เก็บที่แผน สิบสาม เป็นตัวอย่างแล้วกัน
อ่า
แล้วก็พิมพ์ว่า สามสิบสาม เค วี หนึ่งคูณหนึ่งแปดห้า A under T T L
ที แอล
ใส่ไว้เพราะว่ากันลืม
จะได้รู้ว่ามันคืออะไร
แล้วก็ใส่ไว้ด้วยว่าเลขหนึ่ง
อือฮึ
เพราะนะเพราะชุดแรกจะเป็น Detail Report
ครับ
กด save ปุ๊บ
มันจะดีดหน้ามันต่อไปมา
ยังมันก็ยังไม่ดีด
อ่าฮะ
รุ่นนี้จะไม่ดีด แต่ถ้ารุ่นเก่าจะดีดไปชั้นอันถัดไป
อ่า โอเค
ที่เราเคยเจอ เสร็จปุ๊บหน้าแรกพอบันทึก
แล้วก็ ปิด
ปิด แล้วหน้าที่สองจะขึ้นตามมา
หน้าสองมันจะดีดขึ้นมา อ่า
นี่
มันจะมีราคาให้ดู
มีโชว์ เรามีทั้งงานรื้อถอนและก่อสร้างใหม่ remove ขึ้นมา
ครับ
ใส่ปุ๊บมีทั้งพวกค่าใช้จ่ายว่ารื้อถอนในที่เนี้ย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็คือหมื่นสาม
อือฮึ อ๋อ แล้วนี่ก็ปริ้นได้อีก
อันนี้ก็สั่งปริ้นได้อีก
ก็เป็นอันที่สอง
ทีนี้มันจะมีหนึ่ง of สาม ก็คือมีสามหน้า
อ
แล้วเราลองสั่งปริ้นดูว่าสามหน้ามันมีอะไรบ้าง
ืม
กดปุ๊บ ทีนี้เราตั้งชื่อเดียวกันแต่เราใส่เป็นเลขสอง
แต่เป็นเลขสอง อืม
มันก็คือโหมด construction ซึ่งพอเราสั่งปริ้นออกไปแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วเราดูหน้าที่สอง เราจะดูก่อนปิดก็ได้ พอกดหน้าที่สองปุ๊บ
ครับ
มันจะขึ้น new material นี่คือวัสดุที่เราจะก่อสร้างใหม่ มันก็จะโชว์ราคาตรงนี้มา
อืม อืม
แต่หน้าสุดท้าย มันก็จะเป็นส่วนที่เรารื้อถอนปุ๊บ ในเนี้ยมันจะแอป assume ว่า พอเราถอนไปปุ๊บ เราก็เอาคืนคลัง
อ๋อ โอเค
อันเนี้ย มันจะเป็นแค่โชว์ธรรมดา ไม่ได้มีอะไรมาก
โอเค
ก็เป็นอัน
จบ
เสร็จ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน
เรียบร้อย
สุดยอดอาจารย์นิก
อันนี้